ห้า น้ำสมุนไพรไทยดื่มก่อนนอนหลับสนิทลดน้ำตาลตอนเช้า หลายคนมีปัญหานอนไม่หลับและตื่นมาน้ำตาลสูง วันนี้ผมจะมาแนะนำน้ำสมุนไพรไทย ห้า อย่างที่หาง่าย ราคาถูก ดื่มก่อนนอนแล้วช่วยให้นอนหลับสนิท และยังช่วยลดน้ำตาลตอนเช้าได้อีกด้วย ลองทำดูนะครับ ได้ผลจริงครับ หนึ่ง น้ำใบหม่อน ลดน้ำตาลและช่วยนอนหลับ ใบหม่อนมีสารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ตลอดคืน ไม่พุ่งสูงตอนเช้า นอกจากนี้ยังมีสารกาบาที่ช่วยผ่อนคลายสมอง ทำให้นอนหลับง่ายขึ้น งานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มน้ำใบหม่อนก่อนนอนทุกคืน นอนหลับได้เร็วขึ้น และน้ำตาลเช้าลดลง วิธีชงง่ายมาก เอาใบหม่อนแห้งหนึ่งช้อนชา ชงกับน้ำร้อนหนึ่งแก้ว ดื่มก่อนนอน สามสิบ นาที ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะครับ สอง น้ำดอกคำฝอย ลดความดันและช่วยผ่อนคลาย ดอกคำฝอยมีสารที่ช่วยขยายหลอดเลือด ลดความดัน และที่สำคัญ ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ทำให้นอนหลับสบาย คนที่มีปัญหาความดันสูงและนอนไม่หลับ ดอกคำฝอยจะช่วยได้มาก วิธีชงคือ เอาดอกคำฝอยแห้ง ห้าถึงเจ็ด ดอก ชงกับน้ำร้อนหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้ ห้า นาที ดื่มก่อนนอน สามสิบถึงหกสิบ นาที จะช่วยให้รู้สึกสงบ นอนหลับสนิท และตื่นมาความดันปกติครับ สาม น้ำใบเตย ช่วยระบบประสาทและคลายเครียด ใบเตยมีกลิ่นหอมที่ช่วยผ่อนคลายสมอง ลดความเครียด และที่สำคัญ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี งานวิจัยไทยพบว่าสารในใบเตยช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ทำให้เซลล์ใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น วิธีชงคือ เอาใบเตยสด สองถึงสาม ใบ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต้มกับน้ำสองแก้วให้เดือด พักให้อุ่น ดื่มก่อนนอนหนึ่งแก้ว จะช่วยให้นอนหลับสบาย และน้ำตาลเช้าไม่สูงครับ สี่ น้ำขิง ลดการอักเสบและช่วยระบบย่อย ขิงมีสารจิงเจอรอลที่ช่วยลดการอักเสบ เพิ่มการไหลเวียนเลือด และช่วยระบบย่อยทำงานดี ถ้าดื่มก่อนนอน จะช่วยไม่ให้ท้องอืด นอนหลับสบายขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยอุ่นร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่มือเท้าเย็น วิธีทำคือ เอาขิงสดหั่นบางๆ สามถึงสี่ แผ่น ต้มกับน้ำสองแก้ว ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ดื่มอุ่นๆก่อนนอน สามสิบ นาที จะช่วยให้นอนหลับสนิทและระบบย่อยทำงานดีครับ ห้า น้ำผักเชียงดา ลดน้ำตาลและปรับความดัน ผักเชียงดามีสารที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ควบคุมความดัน และช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทำให้นอนหลับสบาย งานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มน้ำผักเชียงดาเป็นประจำ มีระดับน้ำตาลและความดันลดลงอย่างชัดเจน วิธีชงคือ เอาใบผักเชียงดาสด ห้าถึงเจ็ด ใบ ตำโขลกให้แตก ชงกับน้ำร้อนหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที ดื่มก่อนนอน จะช่วยให้นอนหลับดี และตื่นมาน้ำตาลไม่สูงครับ น้ำสมุนไพรห้าอย่างนี้หาง่าย ราคาถูก ทำเองได้ที่บ้าน ดื่มสม่ำเสมอทุกคืนจะช่วยให้นอนหลับสนิท และควบคุมน้ำตาลได้ดี ลองทำดูนะครับ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ